Gotta catch 'em all.
วันนี้นะครับพี่มีเกมดีๆมาแนะนำนะครับก็จะเป็นเกมไฟแดงหรรษาเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้เงินฟรีๆเข้า TrueMoney หรือว่าเติมเกมนะครับแนะนำนะครับเกมนี้ได้เงินจริงๆครับลิงก์โหลดนะครับจะอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับพร้อมกับโค้ดเลยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่นะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆล็อกอินกับ Facebook นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆมองหาคำว่าปุ่มเชิญตรงนี้ครับ พอเพื่อนๆนะครับเข้ามาที่ปุ่มเชิญตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นคำว่าผูกบัตรนะครับ ให้เพื่อนๆนำโค้ดที่ทิ้งด้านใต้คลิปมาใส่คำว่าผูกบัตรนะครับ หลังจากนั้นทุกคนก็จะได้ coin ตรงนี้ครับ ถามว่า coin ตรงนี้ทุกคนจะเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ coin ตรงนี้ก็สามารถแลกเป็นบัตร TrueMoney ได้นะครับแต่วันนี้ จะแลกให้ทุกคนดูนะครับ การแลกบัตร True ครับ ให้ทุกคนหาคำว่าปุ่มเชิญเหมือนเดิมครับ แล้วกดแลกตรงนี้ครับ ตอนนี้นะครับผมได้แลกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่คำว่าบัตร เอ ที เอ็ม ตรงนี้ครับ coin ที่แลกได้นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน coin นะครับ สามร้อย บาท เท่ากับ สามหมื่น coin นะครับ ห้าร้อย TrueMoney เท่ากับ ห้าหมื่น coin นะครับ หนึ่งพัน TrueMoney เท่ากับ หนึ่งแสน coin นะครับ สำหรับคนดูที่แลกเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆมองหาคำว่าบันทึกตรงนี้นะครับ คนดู กดไปที่บันทึกนะครับ การแลกบัตรนะครับ ก็จะรอหนึ่งวันทำการนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราแลกบัตรสำเร็จนะครับ บัตรเราจะเข้าที่บันทึกนะครับ ให้ทุกคนกด copy ไปเลยครับ แล้วไปเจอที่ TrueMoney Wallet ครับ ตอนนี้พี่มีเงินในแอป True Wallet ศูนย์บาทนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือตอนนี้พี่ได้แลกบัตร True Money Wallet ในเกมไฟแดงหรรษาเรียบร้อยนะครับ การเติมบัตรนะครับ ก็คือให้ทุกคนมองหาคำว่าเติมเงินเข้าบัญชีนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ พอกดไปนะครับท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมนะครับ มาหาคำว่าเติมบัตร True ก็คือตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับพอกดไปครับให้ท่านผู้ชมนะครับ กดวางนะครับ กดวางที่ทุกคน copy มาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดตัดไปนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมกดยืนยันเลยครับ ทีนี้ก็ท่านผู้ชมก็จะได้รับเงินฟรีๆประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ใครที่ อยากได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมโหลดกันมาเล่นเยอะๆนะครับ